หน่วยที่ 5 การสร้างภาพ Infographic ด้วยโปรแกรม Microsoft PowerPoint ในรายวิชาโปรแกรมกราฟิกสำหรับผลิตสื่อดิจิตอล <coughs> ในหน่วยที่ 5 นี้ก็จะเป็นเรื่องของภาคปฏิบัติละ ก็จะประกอบด้วยการสร้างภาพ Infographic ด้วยโปรแกรม Microsoft PowerPoint การออกแบบโครงร่าง การกำหนดขนาดของสไลด์ การเลือกรูปแบบของสไลด์ การวาดรูปร่าง shape และก็การกำหนดเส้นขอบของรูปร่าง การสร้างหัวข้อทำยังไง การสร้างรูปร่างประกอบหัวข้อทำอย่างไร การสร้างคำอธิบายหัวข้อ การคัดลอกรูปแบบ การกำหนดสีพื้นหลัง การบันทึก การเริ่มต้นสร้างภาพ Infographic ควรที่จะเริ่มต้นด้วยการดูตัวอย่างรูปแบบภาพ Infographic จากสื่อต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างสรรค์สื่อดิจิทัล เมื่อเราได้ความคิดแล้วก็นำมาประยุกต์ปรับปรุงและพัฒนาเป็นรูปแบบของตนเอง และวิธีที่จะนำความคิดหรือแนวทางมาสร้าง ควรเริ่มต้นที่การใช้โปรแกรมที่ง่ายที่สุดก่อน ก็คือโปรแกรม Microsoft PowerPoint แล้วเราจึงจะพัฒนารูปแบบและโปรแกรมให้หลากหลายมากยิ่งขึ้น การสร้างภาพ Infographic ด้วยโปรแกรม Microsoft PowerPoint ควรดูหนึ่งก็คือเป้าหมายของผู้อ่านว่าเป็นใคร มาจากไหน อายุเท่าไหร่ การศึกษาอย่างไร กลุ่มเป้าหมายเป็นอย่างไร 2. การจัดการเนื้อหาหรือคอนเทนต์ ก็คือเมื่อมีจุดหมายที่ชัดเจนแล้วก็มารวบรวมเนื้อหาสิ่งที่ต้องการจะสื่อสาร แล้วก็ 3. ร่างและก็จัดการโครงร่าง layout ออกแบบโครงร่างว่า Infographic เป็นไงโดยดูจาก 9 รูปแบบที่เราเรียนมาแล้วในหน่วยที่แล้ว หรือดูตัวอย่าง จาก Infographic อื่นๆ ก็ได้ และนำมาประยุกต์ใช้ เสร็จแล้วเราก็จัดการเรื่องของการออกแบบดีไซน์ เอาแบบที่ร่างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาลงมือทำในหน่วยการเรียนนี้ก็จะใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint ทีนี้รูปภาพที่เราอาจจะเอานำมาใช้ประกอบเนี่ย ยกตัวอย่างมีหลายเว็บไซต์ อันนี้ยกตัวอย่าง Pixabay เราก็สามารถที่จะเข้าเว็บไซต์เขาได้ แล้วก็ อัปโหลดรูปภาพมาใช้ ประกอบ ก็ได้ มาดูการออกแบบโครงร่างก่อน การออกแบบโครงร่างเราออกโครงร่างในกระดาษ อันนี้เราอาจจะเป็นแบบ list หรือเป็นแบบรายการเป็นขั้นตอน นะ ก็จะมีอาจจะมีจุดเด่นอยู่นี้ นะ เลข อันนี้จะเอาตัวเลข เดี๋ยวเราวาดออกมาจะออกมาแบบนี้ก่อนร่างคร่าวๆเราจะเอาแบบนี้แหละ นะ Infographic ของเราแบบนี้แล้วเราก็เอาเนื้อหามาใส่ อันนี้จะเป็นเรื่องของสินค้า OTOP 5 OTOP ที่ขายดี ของประเทศไทย เราก็มาใส่ แล้วเดี๋ยวเราก็หาข้อความหารูปภาพมาประกอบ อันนี้ก็เนื้อหา ก็คือเราโอเคเราได้รูปแบบละ คือโครงร่างละ เราได้เนื้อหาคร่าวๆละ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันในโปรแกรม PowerPoint เราก็ไปเข้าโปรแกรม PowerPoint กัน แล้วก็เลือกแบบ blank presentation ก็คือแบบว่างเปล่า ต่อไปเราเลือกรูปแบบของ Design Design หรือออกแบบแล้วก็มาเลือก Format Background เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน Slide Size ก็คือขนาดของสไลด์ เราก็จะมากำหนด Custom Slide Size ตัวนี้ แล้วเราก็มาเลือกเป็นแบบ A4 Paper กระดาษของ A4 กำหนดให้เป็น Portrait ก็คือ แนวตั้ง นะครับ แล้วเราก็คลิกที่โอเค เราเลือก Ensure Fit ก็คือให้พอดีก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ เราก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบของสไลด์ เราไปเลือกรูปแบบก่อน Home แล้วเลือก Layout หรือโครงร่างตัวนี้ให้เป็นแบบ blank หรือว่างเปล่า ก็จะหายเป็นหน้า ขนาดนี้ นี้เดี๋ยวเวลาในการทำงานนะ เราก็จะขยายตรงนี้ให้เป็น 100% สูง ให้เป็น 100% เราก็จะได้สะดวกในการออกแบบเนาะแต่ถ้าเราดูเอ๊ะมันจะพอดีกระดาษไหมเราก็ค่อยย่อมานะ ให้เห็นมองภาพทั้งหมดว่าอ๋อพอดีกับหน้ากระดาษไหมแต่ในที่นี้เรากำหนดให้เป็น 100% ก่อน โอเค พอ 100% เสร็จ <coughs> เราจะวาดรูปร่างละ insert นะเราก็ไปดู shape เราเลือกแบบอะไร oval ก็คือวงรี ปึ๊บเราคลิกเสร็จแล้วก็ ถ้าเราต้องการให้วงรีกลายเป็นวงกลมก็กดแป้นชีฟค้างไว้แล้วก็ลาก นะ ปึ๊บเราก็ได้ละเราก็เลื่อนปรับให้มันดูให้อยู่กึ่งกลางเนาะ เสร็จแล้วเราก็เติมข้อความเข้าไปเราก็คลิกขวามือแล้วเลือก edit text แก้ไขข้อความ เราก็พิมพ์ ในที่5ทบ เราก็จะได้ตัวนี้นะ เราก็มาปรับรูปแบบตัวอักษรให้มันดู เข้าท่าหน่อยเราก็ไปเลือกแบบรูปภาพรูปแบบตัวอักษรที่เราต้องการนะ ก็เลือกถ้ามันไม่ได้เราก็กดชิปค้างไว้แล้วก็ขยายหน่อย ให้มันพอดีอย่างนี้โอเค ถ้าเราต้องการเน้นตัวเลข5 <coughs> เราก็ทำแต่ให้ขยายหน่อย โอท็อป ขยายได้อีกไหม โอเคเราก็จะได้ประมาณนี้5 โอท็อปขายดีนะเสร็จแล้ว ปรับลงมานิดนึง ต่อไปเราก็กำหนดเส้นขอบของรูปร่างเนาะถ้าเป็นแบบนี้จะธรรมดาไปให้มีเส้นขอบสักหน่อย เราก็ไปคลิกที่เมนู format หรือรูปแบบ นะ แล้วก็จะไปเลือกแบบ shape outline นะให้เป็นสีอะไร เอาสีน้ำเงินเข้มโอเค พอเลือกสีน้ำเงินเข้มทีนี้เราก็มาเลือกขนาดของเส้นเวทน้ำหนัก ใน <coughs> ที่เลือก6เห็นไหมก็จะ ดูสวยงามขึ้นเนาะโอเคละอันนี้จุดเด่น <coughs> วงกลมที่อยู่ข้างหน้าชื่อของเรื่องพูดง่ายว่าอะไรนี่คือ5 OTOP ขายดี ต่อไปเราจะสร้างหัวข้อ คลิกที่ insert shape แบบ oval วงรี กดชิปค้างไว้แล้วก็เราก็ลาก ประมาณนี้ ก็วางไว้โอเค เนาะ เราลองย่อส่วนดูซิว่าจะประมาณไหนเราจะมี5ชิ้น 1 2 3 4 5 โอเคพอดี เราก็ประมาณนี้เห็นไหมต้องคอยดูว่าจะตำแหน่งแต่เดี๋ยวเรามาปรับแต่งได้ไม่เป็นไร เนาะก่อนนี้ต่อไปเราจะเอารูปภาพมาใส่ตรงวงกลมตรงนี้ เราคลิก insert picture รูปภาพ device จากอุปกรณ์นี้ ตอนนี้เราไปเก็บไว้ที่ desktop นะ infographic 2เนี่ยก็จะมีรูปภาพที่เราเตรียมไว้จะมี5ชิ้น เลือกรูปแรกก่อน open แล้วก็ insert เข้ามา <coughs> เราก็ทำการ พอเราได้รูปภาพมาเสร็จเรียบร้อย เราก็ไปคลิกที่เมนู format นะ รูปแบบ crop ตัวนี้เราต้องปรับให้เป็น ratio 1:1 ก่อน ให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส 1:1 พอได้เสร็จแล้ว เราก็ไป crop ก็ crop เอาแบบไหนจะเป็นวงกลม เราก็ไปเลือกแบบวงกลม ปึ๊บ แล้วเราก็มาย่อส่วนกดชีฟค้างไว้จะได้เท่าๆกัน แล้วก็ปรับมาวางไว้ โอเค <coughs> พอเรานำมาวางไว้เสร็จเรียบร้อย เราก็อาจจะไปเราก็ทำตัวนี้ให้มันอยู่กึ่งกลางนะ เรากะอาจจะไม่พอดีลองไปดูทำคุมเสร็จแล้วก็เลือก align center เสร็จแล้วก็ align middle โอเค ก็จะอยู่กึ่งกลางพอดีแล้วกับกรอบ เสร็จแล้วเราลองไปใส่ตัวนี้คลิกรูปวงกลมลองไปเลือกรูปแบบสิ ลองเลือกแบบนี้ก็โอเคเห็นไหมก็ออกมาได้สวยงาม แล้วแต่เราจะออกแบบนะหรือตกแต่งเอานะ พอเรียบร้อยเราก็จะเอารูปร่างที่ประกอบจำได้ไหมที่เราออกแบบโครงร่างไว้ที่จะมีว่านี่อันนี้คืออะไร เดี๋ยวเราเอาให้สวยกว่านี้หน่อยปีโค้งๆตรงนี้ก็ได้นะ insert shape เอาแบบครึ่งวงกลม ตัวนี้ นะ เลือกแบบล็อกเสร็จแล้วเราก็มาวาดปึ๊บ ได้ ตรงนี้เราก็ เห็นไหม แล้วแต่เราจะออกแบบเนาะ ปึ๊บ หมุนให้อยู่กลมพอดีแล้วปรับแต่งได้ย่อขนาดตัวนี้ให้มัน ใกล้ชิดหรืออะไรนะ โอเค เราจะใส่สีใส่อะไร นอกเหนือจากนี้ก็ได้นะอันนี้ก็เราก็จะได้ตัวนี้ละนะ ต่อไปเราจะสร้างคำอธิบายหัวข้อ นะ ตัวนี้ถ้าเราจะปรับแต่งอะไรก็ได้นะให้มันดูให้มันเป็นโค้งโค้งอะไรเงี้ยนะแล้วแต่เรา นะ โอเคต่อไปการสร้างหัวข้อเป็นคำอธิบายว่าอันนี้คืออะไร เราก็ไป insert นะเราไปเอารูปนี้ shape เอารูป ที่มีมุมมนเนี่ยนะ ก็ลากมา โอเคให้มันอยู่กึ่งกลางพอดี นะ เสร็จแล้วเราก็ไปอะไร เดี๋ยวเราสี่เหลี่ยมธรรมดาไม่สวยเราอาจจะเพิ่มเลือดก็ได้เพิ่มวงกลมเข้าไปนะ เพิ่มวงกลมเข้าไป เพิ่มวงกลมเข้าไป โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะดูออกแบบตัวนี้เราทำคลุม เนาะ ไปเลือก merge shape ไปเลือกแบบ fragment เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ คลิกขึ้นมาแล้วก็ถอดออกมาทีละชิ้น แล้วก็ delete ไป เราบอกเราจะเอาแค่นี้ <laughs> เห็นไหมให้มันเหมือนเป็นวงกลมเนี้ยนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็ไปออกแบบเอาโอเคเนาะก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ข้อความตรงนี้เข้าไป อันแรกเป็นอะไร ล่มบ่อสร้าง เชียงใหม่ แล้วก็ไปปรับรูปแบบตัวอักษรเสีย เราก็ไปเลือกฟอนต์ไปโหลดฟอนต์มา เราได้เป็นเอาเลขสักหน่อยก็ได้ โอเค เห็นไหม ตรงเส้นกรอบตรงนี้จะมีไหม เราไปทำได้นะไปปรับปรุงไปอะไรได้นะเป็นสีน้ำเงินเข้ม ให้เส้นหนานิดนึง หรือจะไม่มีเส้นก็ได้แล้วแต่เราเห็นไหม ก็พอได้ละโอเค ก็โอเคพอได้เนาะ พอได้สวยงาม ต่อไป เมื่อเราได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการ Copy เราก็ทำแบบสีคลุม แบบสีคลุมไว้เราก็กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ลูกเมาส์จะกลายเป็นเครื่องหมายบวกเห็นไหม หมายบวกเราก็มา ปึ๊บ เราเอาไว้ยังไงเหลื่อมกันหน่อยก็ได้เนาะ เราบอกเอาเหลื่อมกันโอเค2 2สลับกันแบบนี้3เป็นแบบนี้ เราย่อก็ได้นะจะได้มองเห็นว่าอ๋อยังมีพอดี ปึ๊บ ได้ยัง เข้ามาหน่อยโอเคจะได้ดู เท่าๆกันใช่ไหมสองอันตรงนี้เท่านี้เท่ากัน โอเคเราก็ได้แบบนี้ละลองย่อดู ปึ๊บ <coughs> ต่อไปเราก็จะไปเปลี่ยนหัวข้อ เนาะไปเปลี่ยนหัวข้อตามที่เราทำไว้ ออกแบบไว้อันที่2จะเป็นอะไร อันที่2จะเป็นกล้วย หอมทอง สามพรานน่ากินไหม อันที่3เป็นขนมจีนปลาโตกปลาโดกอ้าวเดี๋ยวโทษที ทำไม Ctrl Z ได้นะถ้าเราทำผิดกด Ctrl Z จะเป็นเหมือน undo ขนมจีนปลาโดก โคราช อีกอันหนึ่ง ทุเรียนโอ้โห ของจันทุเรียนต้องจันนะทุเรียนทอดด้วยนะครับ อันสุดท้ายผ้าบาติก ของชุมพร ได้ละต่อไปเราก็จะไปเปลี่ยนรูปภาพ นะเดี๋ยวเราเอารูปภาพที่มีอันนี้ออกซะรูปภาพออกซะ เราก็จะไปเอารูปภาพมาใส่ วิธีการใส่รูปภาพก็ทำไง เราก็ไป insert picture รูปภาพมา รูปภาพที่2ใช่ไหมเราก็เตรียมไว้ก็ไป crop ratio เป็น1:1ก่อนแล้วถึงจะทำให้มันเป็นวงกลม ปึ๊บ กดชีฟค้างไว้แล้วก็ย่อ โอเคปึ๊บเราก็ไปทำรูปแบบนี้นะ โอเคเห็นไหม ไปเลือกรูปแบบที่3มา crop ratio เป็น1:1เสร็จแล้วก็ทำให้เป็นวงกลม ปึ๊บ แล้วกดชีฟค้างไว้แล้วก็ย่อ ให้ขนาดพอดี เวลาเลื่อนถ้าเราไม่ใช้เมาส์เลื่อนเราก็ใช้ลูกศรเนาะใช้ลูกศรที่คีย์บอร์ดเลื่อนได้ ก็ไปปรับแต่งเป็น โอเค อีกรูปหนึ่ง รูปที่4ปึ๊บ ทุเรียนทอด 1 ต่อ 1 crop ให้เป็น shape เป็นวงกลม กด Shift ค้างไว้ย่อ ก็มาวาง ปรับแต่ง อันนี้ขึ้นอยู่กับเราออกแบบนะ ไม่มีผิดไม่มีถูก เนาะรูปสุดท้าย ผ้าบาติก ขอให้เป็น ratio เป็น1 ต่อ 1ทำให้เป็น shape แบบวงกลม กด Shift ค้างไว้แล้วก็ย่อ ก็มาวาง ใหญ่ไปก็ย่อใหม่ มาเลือกรูปแบบปึ๊บ ก็โอเค ถ้ามันยังใหญ่ให้ไม่เห็นขอบหน่อยแล้วก็ทำให้มันเล็กลงอีกก็ได้นะ สวยงาม โอเค เราย่อส่วนดู ให้เห็นทั้งหมด นี่ก็พอได้ถ้าไม่ได้เราก็ปรับแต่งไปได้ออกแบบไปได้เรื่อยๆ ทีนี้พอเราทำเสร็จอ้าวเดี๋ยวมันสีเดียวมันก็กลมกลืนมันไม่จืดไป เราก็ไปใส่สีก็ได้นะ ไปใส่สีเขียวก็ได้ เขียวแบบไหน เขียวแบบนี้จะใส่สลับสีก็ได้นะ แต่ในนี้ผมใส่สีเขียวหมดเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวมันจะดูลายตาไป แต่แล้วแต่ขึ้นกับคนออกแบบเนาะว่าจะทำแบบไหน โอเค เห็นไหมก็เรียบร้อยดีกว่าเป็นข้อพิมพ์ข้อความธรรมดา ข้อความธรรมดา เราก็จะมีลูกเล่นอะไรสักหน่อยนึงก่อน โอเค ต่อไปเราก็จะ ทำพื้นหลังหน่อยนึง <coughs> ทำพื้นหลัง Design Format Background เราจะเอารูปภาพหรืออะไรก็ได้ แต่นี้ใช้ Solid ก็แล้วกัน แล้วก็เลือกสี ก็จะเป็นนี้ก็เห็นไหมข้อความก็จะเด่นขึ้นมาอีกนะ ไปเราจะอยากจะได้ อาจจะเอาการ์ตูนมาใส่นิดหน่อยนะเพื่อให้น่าสนใจ เราคลิกเมนู insert picture รูปภาพไป เราสามารถไป copy มาได้เนาะแล้วก็ insert ลงไป ปึ๊บ ตรงนี้ ที่จริงถ้าเป็นไฟล์ PNG มาก็จะง่ายขึ้น แต่ในที่นี้ไม่เป็น PNG แล้วก็ remove เอาพื้นออกเสียเห็นไหมพอสีม่วง สีม่วงนี้จะเอาออกถูกจะเอาออกหมด ก็คลิกข้างนอกก็จะได้เฉพาะนี้ละก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมอย่างเนาะการเอาสีออกปึ๊บมาวาง เป่าประกาศนะ โอเคโอท็อปขายดีมีอะไรบ้าง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย อันนี้คือการออกแบบเนาะ ต่อไปเราก็บันทึกไปใช้งาน บันทึกเก็บไว้ก่อน นะบันทึกก็คลิกที่ Save นะ ก็ ไปไว้ไหน Browse ไปไว้ที่ Desktop ก็แล้วกัน ที่ Infographic 2แล้วก็ OTOP 2 โอเค เซฟไว้ อันนี้เซฟไว้เพื่อเรากลับมาแก้ไขได้ ไฟล์ก็จะเป็น PPT ของไฟล์ PowerPoint เขา แต่ถ้าเราจะเอาไปใช้งาน เราก็เซฟอีกครั้งหนึ่ง Save as เนาะ Infographic 2 ให้เป็น JPEG ให้เป็น JPEG ปุ๊บ โอเค เราก็เซฟเป็น OTOP 2 เราก็เซฟไป แล้วก็คลิกที่ just this one เฉพาะอันนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเกี่ยวเรื่องของการสร้าง นะครับ ภาพ Infographic ด้วยโปรแกรม Microsoft PowerPoint แต่เพียงเท่านี้ในหน่วยที่ 5 ต่อไปในหน่วยที่ 6 ก็จะไปสู่โปรแกรม Adobe Photoshop สำหรับ หน่วยที่ 5 จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ อย่าลืมฝึกฝนนะ อย่าลืมไปฝึกฝนในแบบฝึกหัดท้ายบทมีใบงานด้วยมีกิจกรรมเสริมทักษะด้วย แล้วก็ไปดูตัวอย่างแล้วไปหัดทำเราจะได้เก่งๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ